เรื่องเริ่มต้นที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลในกรุงเทพ หมอหนุ่มนิติเวชชื่อหมอการ ได้รับศพของชายหนุ่มไร้ญาติ ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีหลักฐานใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ที่ผิดปกติคือ กลางอกของศพ มีตราสัญลักษณ์ประหลาด ที่ดูเหมือนถูกเผาด้วยโลหะร้อน รูปร่างคล้ายยันต์โบราณที่ไม่เคยพบมาก่อน คืนนั้น หมอการต้องอยู่เวรคนเดียวในห้องนิติเวช ไฟในห้องเริ่มกระพริบ เสียงเครื่องมือส่งเสียงแปลกๆ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ใกล้หู อย่าหาคำตอบ มันจะตื่น หมอการตกใจมาก แต่เมื่อหันกลับไป ศพของชายคนนั้นขยับตัวได้เพียงเล็กน้อย หมอการเริ่มตามสืบว่าตรานั้นคืออะไร จนได้พบกับอาจารย์ลัดดา ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์และอักขระโบราณ เธอเผยว่าตรานั้นเป็นของลัทธิโบราณชื่อว่าสักชีพ เป็นพิธีกรรมที่ใช้เผาตราลงกลางอก เพื่อสาปให้ดวงวิญญาณนั้นเป็นผู้เฝ้าคำสาป ตายไม่ได้ ไปผุดไปเกิดไม่ได้ เว้นแต่จะมีใครถอนตราให้ วันต่อมา ศพหายไปจากห้องเก็บศพ พร้อมกับพยาบาลเวรคนหนึ่งที่หายตัวตามไปเช่นกัน กล้องวงจรปิดเผยภาพสยอง พยาบาลแตะต้องตรากลางอกของศพ แล้วโดนลากเข้าความมืดโดยสิ่งที่มองไม่เห็น หมอการและอาจารย์ลัดดาตามรอยไปถึงหมู่บ้านห่างไกลในภาคเหนือ ที่นั่น เขาได้รู้ว่าลัทธิสักชีพ เคยใช้มนุษย์ตอกตราเพื่อกักขังดวงวิญญาณนักโทษเอาไว้ และศพชายหนุ่มคนนั้น คือหนึ่งในคนที่เคยถูกสังเวยไปเมื่อ 30 ปีก่อน เขาไม่ใช่คนร้าย แต่คือผู้ถูกบูชายัญผิดตัว เมื่อความจริงเปิดเผย วิญญาณชายคนนั้นเริ่มปรากฏตัวเต็มร่าง เขาตามล้างแค้นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมในอดีต ศพตามหาคน คนวิ่งหนีตาย เลือดเปื้อนกำแพง วัตถุโบราณแตกสลาย เสียงสวดมนต์ผสมเสียงกรีดร้องในค่ำคืนสุดท้าย หมอการและอาจารย์ลัดดาพบว่า มีเพียงลูกสาวของคนที่เคยสาปเขา เท่านั้นที่สามารถถอนตราได้ และเธอก็อยู่ในเมือง ในฉากสุดท้าย กลางคืนฟ้าคะนองฝนตกหนัก พิธีถอนตราเริ่มขึ้นที่วัดร้าง เสียงสวดดังก้องวิญญาณเริ่มลุกไหม้จากด้านใน ฉันไม่อยากแก้แค้นอีกแล้ว ฉันแค่อยากหลุดพ้น เขากระซิบประโยคสุดท้าย ก่อนตรากลางอกจะสลายไปพร้อมร่างเงา เช้าวันรุ่งขึ้น หมอการยืนมองดอกไม้ริมวัดที่ผลิบาน เขาเก็บซากชิ้นหนึ่งจากสถานที่นั้น เศษโลหะที่เคยเป็นตรา และเขาเลือกฝังมันใต้ต้นโพธิ์ เพราะบางคำสาปก็ไม่ควรตื่นอีกเลย